สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องกาลเกตพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องนะคะ พี่ขาคุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดภาพเบลอยังไงนะคะรบกวนพี่ๆ add ไลน์มาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ พี่หนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะแล้วก็ 0811081964 นะคะ คุณลูกค้าโทรมาได้ทั้ง2เบอร์นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ทั้ง2เบอร์เลยจ้ะแต่รบกวนนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าจะปิดพระนะคะรบกวนบอก EP หรือว่าบอกช่องด้วยนะคะ พี่พอดีว่าแม่ค้ามี2ช่องนะคะ พี่เพื่อว่าเวลาหาพระจะได้ไม่หาให้ผิดองค์นะคะ เวลาส่งไปรับของไปก็ไม่อยากจะมีปัญหาทีหลังนะคะ พี่แจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบก่อนนะคะ พระมีละค่ะพี่แต่ว่าแต่ละ EP มันอาจจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตำหนิอะไรประมาณนี้จากคุณลูกค้ามานะคะ พี่เรามาดูกันที่องค์แรกจะพี่องค์แรกจะเป็นช่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ องค์แรกจะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ช่อหลวงพ่อเงินนี้จะมีอยู่9องค์นะจ๊ะพี่จ๋านะคะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ9องค์นี้นะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะตามสภาพนะคะ พี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า นะคะ9องค์นะจ๊ะ 1,300 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 0840659180 0811081964 จ้ะ มี9องค์จ้ะพี่นะคะตามภาพไปจ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่นะคะสำหรับช่อหลวงพ่อเงินช่อนี้นะคะ พี่ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นกล่องค่ะพี่เป็นกล่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ขานะคะ เขียนว่าพ.ศ. 2497นะคะพี่เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่มีอยู่5พิมพ์นะจ๊ะ5พิมพ์5องค์จ้ะพี่แต่ละองค์แต่ละพิมพ์จะเขียนไว้ข้างล่างนะคะ พี่อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้ไหลจุด อันนี้ฉลูดอันนี้พระรอดจ้ะพี่จ๋านะคะ มีอยู่5องค์นะจ๊ะพี่นะคะ มีอยู่5องค์5พิมพ์จ้ะพี่จ๋าชุดนี้นะคะ ขอไว้ที่ 1,100 บาทจ้ะ กล่องนี้หนูขอไว้ที่ 1,100 บาทนะคะ คุณลูกค้าตามภาพไปนะคะพี่นะคะ แน่นนะคะ พี่หนูไม่กล้าดึงออกมาให้นะคะ พี่กลัวจะมีตำหนินะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่อันนี้องค์ที่1นะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้องค์ที่2จ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้องค์ที่3นะจ๊ะพี่ส่วนองค์นี้องค์ที่4จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,100 บาทจ้ะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะ พี่ add ไลน์ได้มาค่ะ พี่โทรมาก็ได้นะคะ พี่เข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้จ้ะ 1,100 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ เป็นกล่องเขียนว่าหลวงปู่ทวดอย่างนี้นะคะ พี่ส่วนอันนี้จะเป็นเศียรพ่อแก่จ้ะพี่จ๋าเศียรพ่อแก่นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่นะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะสำหรับเศียรพ่อแก่นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเศียรพ่อแก่จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าขาวม้าจ้ะพี่เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะพี่เขียนว่าวัดช่องแคนะคะพี่ตรงกลางก็จะมีแผ่นทองนะคะแปะอยู่จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่เขียนว่า2510จ้ะนะคะ2510จ้ะพี่นะคะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ มาเป็นเชือกมัดไว้อย่างนี้เรียบร้อยนะคะพี่นะคะผืนนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ ผืนนี้หนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะนะคะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะจ๊ะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ตามภาพนะคะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าจ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าตะกรุดเกลียวไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้700บาทจ้ะนะคะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าเกลียวๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ700บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดนะคะพี่นะคะความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า ประมาณ10นิ้วจ้ะ ประมาณ10จ้ะพี่นะคะเขาเรียกว่ามีดเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ หรือว่าเป็นมีดอะไรจากนารายณ์นะคะพี่นะคะสภาพด้านในจ้ะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ 1,500 บาทจ้ะนะคะ ตามภาพจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากพี่ 0840659180 จ้ะ 0811081964 จ้ะแอดเครื่องไหนขึ้นอันไหนก็อันนั้นเลยค่ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนจ้ะ ไม่แน่ใจว่าของปูดูหรือเปล่านะคะพี่นะคะวงนี้600 บาทจ้ะนะคะ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญพ่อท่านเขียวจ้ะ พระนปกปู่ทิมจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญพระนปกปู่ทิมนะจ๊ะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะคุณลูกค้านะคะ เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะ500 บาทจ้า อันนี้ก็ปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่นะคะ แต่หนูไม่ทราบว่ารุ่นอะไรนะคะพี่หนูได้มาแบบนี้นะคะ500 บาทเช่นกันจากคุณลูกค้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะทรงเหมือนพระพุทธนะคะพี่จะมียันนะคะพี่แต่ว่าลางหมดแล้วนะคะพี่ลางๆหมดแล้วค่ะพี่ตามสภาพจ้ะเหมือนยกมือจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ500 บาทจ้ะพี่เป็นกิ่งเก่านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตลับจ้ะพี่นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เปิดมาด้านในจะเป็นท้าวเวสจ้ะ เปิดมาจะเป็นข้างในท้าวเวสจะมีสีผึ้ง อันนี้หนูไม่ได้ว่าสีผึ้งหรือเปล่าหรือว่าดินหรือว่าอะไรนะคะพี่เอาจะแข็งแข็งแต่ถามว่าแข็งไหมไม่แข็งจ้ะชุดนี้600 บาทจ้ะพี่ชุดนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะด้านในจะเป็นท้าวเวสนะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญจอบจ้ะ เป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะชัดไหมจ๊ะคุณลูกค้าถ้าไม่ชัดยังไงนะคะพี่หรือว่าเบอร์นะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูได้ทั้ง2เบอร์เลยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่500 บาทจ้ะ สมเด็จเก่าจ้ะพี่จ๋าจับขอบค่ะพี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะ องค์นี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะ500 บาทจ้ะพี่ นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่แน่ใจปู่รอดบางน้ำวนหรือเปล่านะคะพี่นะคะ คุณลูกค้าอย่าโฟกัสที่เล็บนะคะ <laughs> ที่เล็บเต็มมากเลยจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะปู่รอดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่อย่างเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมอย่างนี้จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ พระรอดจ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้า อันนี้หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบามั้งคะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจค่ะด้านหลังเป็นปิดตากลมๆอย่างนี้จ้ะ อันนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ แหวนเก่าๆจ้ะพี่700 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นแหวนเก่าไม่ทราบที่นะคะ700 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระรอดจ้ะพี่ ไม่แน่ใจว่าเนื้อผงหรือเนื้ออะไรนะคะ อันนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อขันจ้ะ วัดนกกระจาบจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญชินราชจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ ตามภาพนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่ฝังตะกรุด1ดอกจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบจ้ะพี่พิมพ์กบจ้ะ500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะด้านหลังเป็นยันจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจากคุณลูกค้า500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อโบยนะคะพี่จับขอบเก่า600 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังเขียนว่าพ่อโบยนะคะด้านหลังอีกฝั่งเหมือนเป็นนางกวักจ้ะพี่จับขอบเก่าๆจ้ะอันนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ0840659180 แล้วก็0811081964นะคะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องกระเกตพระบ้านแม่ลูกพระเครื่องด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปครั้งต่อไปนะคะกดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ